เปลี่ยนจิตเป็นเศรษฐีง่ายๆให้ทำแบบนี้ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับพิมพ์คำนี้มานะครับฉันมีจิตเศรษฐีฉันมีจิตเศรษฐีพิมพ์คำนี้มานะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องรู้แบบนี้กันนะครับว่าเราสามารถโปรแกรมจิตของเราได้เราสามารถเทรนจิตของเราได้และขั้นตอนง่ายๆนะครับก็คือให้คุณอย่าคิดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการอย่าคิดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะครับ ให้คุณคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นอันนี้มันคือการเทรนจิตของคุณแบบง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆถ้าวันนี้คุณอยากจะผอมถ้าคุณอยากจะมีรูปร่างที่ดีนะครับ คุณจะต้องหยุดคิดถึงความอ้วนทั้งปวงหรือวันนี้คุณต้องการประสบความสำเร็จเรื่องการเงินคุณต้องการมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้คุณนะครับหยุดคิดถึงความขาดแคลนและความยากจนคุณจะต้องหยุดคิดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการ และความลับต่อมานะครับก็คือให้คุณล้มเลิกข้อแม้เก่าๆไปซะยกตัวอย่างเช่น บางคนนะครับเขาจะบอกว่าฉันจะต้องมีเงินล้านก่อนฉันถึงจะมีความสุขหรือบางคนมักจะบอกว่าฉันจะต้องอยู่บ้านหลังใหญ่ก่อนฉันถึงจะมีความสุขหรือบางคนอาจจะบอกว่าฉันจะต้องขับรถที่ใช่ก่อนฉันถึงจะมีความสุขความเป็นจริงแล้วนะครับคุณไม่ต้องมีข้อแม้กับตัวเองเลย เพราะคุณสามารถมีความสุขได้ทันทีในตอนนี้คุณสามารถมีความสุขได้เลยในตอนนี้ความสุขนะครับไม่จำเป็นต้องรอคอยอย่ารอคอยความสุขตัวเองให้คุณเบิกบานตั้งแต่ตอนนี้เลยมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้เลยไม่ต้องรอคอย บางคนนะครับเขาตั้งข้อแม้บางอย่างให้กับชีวิตมากเกินไปชีวิตของเขาไม่มีความสุขยกตัวอย่างเช่น บางคนเนี่ยอยู่บ้านนอกบางคนอยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพนะครับต้องเดินทางไปทำงานในเมืองและเขาตั้งข้อแม้ให้ตัวเองว่า ถ้าฉันไม่รวยเนี่ยฉันจะไม่กลับบ้านถ้าฉันไม่มีเงินสิบล้านฉันจะไม่กลับบ้านอันเนี้ยมันเป็นข้อแม้ที่คุณตั้งขึ้นมาเองแล้วบางคนนะครับเขาไม่เคยกลับบ้านเลยเพราะเขายังไม่สำเร็จ ความเป็นจริงแล้วนะครับคุณสามารถทำงานไปด้วยแล้วกลับบ้านไปด้วยได้คุณสามารถทำงานหาเงินสร้างชีวิตแล้วกลับมาหาครอบครัวของคุณได้ อย่ามีข้อแม้บางอย่างให้กับตัวเองอย่ามีข้อแม้บางเรื่องให้กับตัวเองแล้วทำให้ตัวเองนะครับทุกข์ใจและเครียด ความลับข้อต่อมานะครับในการเทรนจิตให้เบิกบานนะครับให้คุณคิดถึงสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขในชีวิตยกตัวอย่างเช่น คิดถึงกาแฟหอมๆอร่อยๆเวลาที่คุณคิดถึงนะครับคุณจะรู้สึกดีหรือคิดถึงสัตว์เลี้ยงของคุณคิดถึงเวลาที่คุณเล่นกับสัตว์เลี้ยงหรือเวลาที่คุณนะครับเดินดูพระอาทิตย์ตกหรือชมสวนดอกไม้ให้คุณคิดแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วคุณจะมีความสุขคุณจะเบิกบานใจแล้วจิตของคุณมันจะจดจำได้ อะไรก็ตามที่คุณคิดถึงบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆสิ่งนั้นจะเพิ่มพูนความสุขของคุณจะเพิ่มพูนความเบิกบานของคุณจะเพิ่มพูนเพราะฉะนั้น จงคิดถึงสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วคุณจะมีความสุขตลอดเวลา ความลับต่อมานะครับในการเทรนจิตให้กลายเป็นเศรษฐีก็คือให้คุณใช้พลังแห่งการจินตนาการของคุณคุณมีจินตนาการสร้างสรรค์ให้คุณคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการแล้วให้คุณรู้สึกว่าคุณมีสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วคุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วคุณสำเร็จเรื่องนั้นเรียบร้อยแล้วยกตัวอย่างเช่น บางคนอยากจะมีเงินสิบล้านให้คุณรู้สึกเลยว่าคุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนนี้บางคนอยากจะอยู่บ้านในฝันนะครับให้คุณรู้สึกเลยว่าคุณอยู่บ้านหลังนั้นเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนนี้หรือบางคนนะครับเขาต้องการมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับให้คุณคิดตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าคุณมีสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว แล้วเวลาที่คุณนะครับได้รับสิ่งนั้นเวลาที่คุณมีสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วคุณจะรู้สึกยังไงคุณจะรู้สึกดีขนาดไหนคุณจะฟินมากขนาดไหนคุณจะเบิกบานมากขนาดไหนนะครับให้คุณรู้สึกแบบนั้นตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะจิตใต้สำนึกของคุณนะครับมันกลืนกินอารมณ์ความรู้สึกเป็นอาหาร แล้วถ้าคุณนะครับใช้พลังแห่งการจินตนาการของคุณแล้วคุณรู้สึกว่าคุณได้รับเรียบร้อยแล้วคุณสำเร็จเรียบร้อยแล้ว จิตใต้สำนึกของคุณจะประทับประทาบสิ่งนั้นลงไปแล้วมันจะทำงานให้คุณ จิตของคุณจะทำงานให้คุณแบบอัตโนมัติมันจะไป organize ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณได้รับสิ่งสิ่งนั้น หลังจากนั้นนะครับขอให้คุณใช้ภาษาพลังงานสูงให้คุณพูดคำพูดที่ทรงพลังกับชีวิตเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นชีวิตของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ abundance ชีวิตของฉันงดงามสวยงามชีวิตของฉันหาเงินง่ายให้คุณใช้ภาษาพลังงานสูงเท่านั้นชีวิตของฉันสำเร็จแบบง่ายๆชีวิตของฉันมีความสุขมีความเบิกบานชีวิตของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือให้คุณใช้ภาษาพลังงานสูงแบบนี้ซ้ำๆทุกวันทุกวันพูดกับตัวเองทุกวันแล้วถ้าคุณเทรนจิตของคุณแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆนะครับคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาต้องการจิตของคุณจะกลายเป็นจิตเศรษฐีจิตของคุณจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดึงดูดเงินอย่างรวดเร็วสำหรับใครนะครับที่ต้องการสร้างรายได้อย่างรวดเร็วนะครับอย่าลืมไปสมัครเรียนคอร์สเรียนนี้วิชากฎแรงดึงดูดลับในคอร์สเรียนนี้นะครับคุณจะได้เรียนรู้เรื่องอิสรภาพทางการเงินกับจิตใต้สำนึกวิธีการสร้างอิสรภาพทางการเงินที่เร็วที่สุดถ้าคุณรู้เรื่องนี้นะครับคุณจะมีแผนที่ทางการเงินเป็นของตัวเองคุณจะสามารถทำเงินได้เพิ่มมากขึ้นคุณจะหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นรายได้ของคุณจะสูงขึ้นคุณจะสำเร็จด้านการเงินและคุณจะได้เรียนรู้เรื่องตำนานเรื่องเงินแปดตำนานเคล็ดลับการสร้างความรวยที่เร็วที่สุดถ้าคุณรู้เรื่องนี้นะครับคุณจะสามารถสร้างความร่ำรวยได้อย่างรวดเร็วเพราะหลายๆคนนะครับเขาไม่รู้เรื่องนี้เขาไม่รู้กฎการเงินลับนะครับถ้าคุณรู้คุณสามารถเอาไปใช้แบบง่ายๆเงินเนี่ยจะไหลเข้ามาหาคุณมีบางคนนะครับเขารู้กฎการเงินลับนี้เขาสามารถเอาไปใช้สร้างยอดขายได้สิบเท่านะครับธุรกิจของเขาเจริญเติบโตสิบเท่าเพราะเขาทำตามกฎการเงินนี้ใครสนใจสมัครเรียนคอร์สเรียนนี้นะครับสามารถพิมพ์สนใจมาได้เลยหรือจะทัก Inbox มาที่เพจ Facebook Krusabai ก็ได้เดี๋ยว Krusabai จะให้ราคาพิเศษหรือสำหรับใครนะครับที่ฟังจาก YouTube Krusabai ปักลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้คุณสามารถทักลิงก์มาสมัครเรียนได้เลยเดี๋ยว Krusabai จะให้ราคาพิเศษวันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ